สวัสดีปีใหม่นะคะทุกท่านทุกคนวันนี้จะพามากินกุ้งนะคะ ปีใหม่นี่กินอาหารทะเล กินอาหารทะเลดูหอยแมงภู่จัดเลยสามเลย คนอื่นกินอะไรไม่รู้แต่ค่อยจะกินเนี่ย อาหารทะเลเด้อพี่น้องมาเบิ่งมีกุ้งนะคะ กุ้งหลากหลายเลย หอย หอยแมงภู่แกะ ปลาเปลือราคาเราเอาแต่กุ้งพออย่างอื่นเราไม่เอาอันนั้นเป็นอีหยังนั่นกุ้ง กุ้งเสียบไม้ อ๋อตัวเล็กไม่เอา ปูมีแล้วที่บ้าน จริงๆก็อยากกินเนื้อเป็ดนะเอาพอละ เดี๋ยวเราไปตรงที่ขายผัก มะนาวต้องมีแล้วแหละซื้อมะนาวไปตำส้มด้วยพี่น้อง มะนาวเขียวนี่แพงนะเนี่ย สี่ยูโร เรากินมะนาวเหลืองดีกว่า มะนาวเหลืองสามยูโรยี่สิบเก้า ถูกกว่ามะนาวเขียว เอาบอกหน้าไปกินแก้หวัดด้วยพี่น้องว่ากาสาม เดี๋ยวเรามาชั่งกิโลหมกโม่ด้วยน้อยๆหนึ่งพี่น้องไอ้หมกโม่แตงไทยส้มโอก็มีนะคะ อันนี้เป็นเคอนี่ยังล่ะหมักอื้อเขียวชีลาวผักกาดผักแค่ก็จะเป็นแพง ถั่วลันเตา ตะไคร้ ตะไคร้พี่น้องตะไคร้ พอละ เอาแครอทไปตำก่อนอีกก่อนมื้อนี้ ตำแครอทอีกตามเคย เอาแค่นี้นะคะพี่น้องคนมาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปแผนกอื่นกัน Kiitos moi moi.